ท่านผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำการมุ่งมั่นให้การฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศการส่งเสริมการลงทุนขยายตลาดส่งออกควบคู่กับการรักษาสมดุลทางการเงินการคลังและการเติบโตไปอย่างยั่งยืนครับ ที่ห้อง World Ballroom ชั้น 23 โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางไปเป็นประธานในงาน Bangkok Post Forum 2023 และกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Thailand the Era of Change โดยนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับสื่อมวลชนมาโดยตลอดการรายงานข่าวที่ถูกต้องและโปร่งใสจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรียินดีที่ได้ร่วมเจอกับทางด้านของเอกอัครราชทูตนานาประเทศนักธุรกิจและนักลงทุนชั้นนำที่มาเข้าร่วมงานเช่นเดียวกัน ประเด็นแรกที่รัฐบาลให้ความสำคัญคือด้านเศรษฐกิจรัฐบาลเตรียมออกนโยบายเพื่อกระตุ้นการสร้างงานและให้การสนับสนุนทางการเงินแก่ครอบครัวที่มีรายได้น้อยรวมถึงกลุ่มเปราะบางอื่นๆโดยมีเป้าหมายลดความยากจนในคนทุกช่วงวัยภายในปีค.ศ. 2027 นอกจากนี้รัฐบาลมีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจระดับรากหญ้าซึ่งรวมถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมูลค่า 10,000 บาทซึ่งจะทำให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจประมาณ 1.6 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเทียบเท่ากับการเติบโตของ GDP 5% ในปีหน้าและในระยะยาวนโยบายดังกล่าวก็จะวางรากฐานสำหรับการชำระเงินผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนทั่วประเทศด้วยวินัยการเงินการคลังที่เข้มงวดและกระบวนการลงทุนจากต่างประเทศที่คล่องตัว นอกจากนี้รัฐบาลยังมุ่งกระตุ้นอุปสงค์ในประเทศการลงทุนจากต่างประเทศรวมทั้งขยายตลาดส่งออกรัฐบาลจะส่งเสริมความสัมพันธ์ทางการค้ากับประชาคมระหว่างประเทศรวมถึงการเจรจาความตกลงเขตการค้าเสรีไทยสหภาพยุโรปและบูรณาการกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกรวมถึงยกระดับกรอบความร่วมมือที่มีอยู่เดิมแล้วทั้งความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรืออาเซบและความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกที่รัฐบาลวางแผนดำเนินนโยบายเชิงรุกและจะโดดเด่นในเวทีโลกเพิ่มมากขึ้น ในตอนท้ายนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าอนาคตของประเทศไทยจะสดใสเพียบพร้อมไปด้วยทรัพยากรและทักษะที่เหมาะกับการเติบโตในโลกใหม่รัฐบาลจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้ประเทศไทยประสบความสำเร็จโดยร่วมมือกับภาคเอกชนและทุกคนเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตนี้ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะลงทุนในประเทศไทยครับ